อ่ะโอเคมาต่อข้อเก้านะครับข้อใดถูกต้องถามง่ายมากข้อใดถูกต้องเอาอ่าน choice น้องทำมาแล้วเนอะน้องอ่าน choice ปุ๊บมันจะเป็นเรื่องของวัฏจักรสารถูกไหมอ่ะวัฏจักรสารมีอะไรบ้างก็จะมีไนโตรเจนที่เขาสนใจไนโตรเจนมีฟอสฟอรัสมีเอ่อกำมะถันถูกไหมอ่ะเพราะฉะนั้นก่อนที่จะทำก่อนที่น้องจะทำข้อนี้ได้จริงๆข้อนี้พี่คิดว่าถ้าน้องใช้ความรู้รอบตัวน้องสามารถตอบได้เลยอ่ะดูนะพี่จะลองใช้ความรู้รอบตัวในการตอบก่อนนะครับโดยที่ไม่มีความรู้สมมติน้องลืมอ่านบทนี้มาเพื่อจะนำไนโตรเจนไปใช้ในรูปของไนไตรเป็นส่วนใหญ่คือไนไตรคือไม่รู้ข้ามกระบวนการทางธรณีก็แปลว่าเกี่ยวกับหินดินแร่จะไม่ใช่ปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดการหมุนเวียนฟอสฟอรัสฟอสฟอรัสก็เป็นแร่ธาตุก็เออน่าจะถูกหรือเปล่าเอาไปดูข้อต่อไป nitrification เปลี่ยนแอมโมเนียเป็นแก๊สไนโตรเจนจริงไหมไม่รู้สมมติเราไม่รู้ข้ามสิ่งมีชีวิตตายและถูกย่อยสลายในดินจะได้ไฮโดรเจนซัลไฟด์ก็คือ เอช ทู เอส ถูกไหมซึ่งพืชสามารถนำไปใช้ได้ทันทีเอ๊ะพืชสามารถนำไปใช้ได้ทันทีนำไฮโดรเจนซัลไฟด์ไปใช้ใช่เหรอข้อนี้น่าจะผิดเนอะข้อห้ากำมะถันในรูปแก๊สซัลเฟอร์ไดออกไซด์คือ เอส โอ ทู ในชั้นบรรยากาศเมื่อทำปฏิกิริยากับน้ำตกลงสู่พื้นดินเรียกว่าฝนกรดจริงไหมข้อนี้ดูเป็นไปได้สุดจริงไหมน้องน่าจะรู้จักฝนกรดนะลูกฝนกรดมันก็เกิดจากการที่มันก็คือเกิดตามข้อห้าแหละข้อนี้ตอบข้อห้าแต่ว่าพี่ขอเฉลยให้มันละเอียดมากขึ้นนะครับโอเคนะอ่ะอันดับแรกเรามาดูวัฏจักรไนโตรเจนกันก่อนวัฏจักรไนโตรเจนอ่ะวัฏจักรไนโตรเจนถ้าใครเคยเรียนคลิปติวฟรีในช่องของเราหรือว่าคอร์สเรียนต่างๆในของเราเราจะท่องมันว่าการจะมีแฟนต้องมีแฟนที่ดีวัฏจักรไนโตรเจนก็เช่นกันเพราะฉะนั้นเราท่องว่าแฟนดีโอเคแฟนดีมีแฟนต้องมีแฟนที่ดีถ้ามีแฟนที่ดีไม่ได้ก็ไม่ต้องมีดีกว่าเออโอเคมาแฟนดี F ตัวแรกย่อมาจาก fixation fixation คืออะไรข้อนี้ไอ้วัฏจักรไนโตรเจนเนี่ยเคยออกข้อสอบสามัญหกสี่ข้อแรกเลยนะครับ fixation คืออะไรมันคือการไนโตรเจน fixation กระบวนการตรงนี้คือการที่พืชในตระกูลปมพืชรากถั่วปมรากพืชตระกูลถั่วเออตัวนี้เนี่ยมันสามารถมีความพิเศษคือการตรึงไนโตรเจนเข้ามาใช้ในตัวพืชได้นะเพราะมันมีแบคทีเรียที่ช่วยในการตรึงไนโตรเจนเข้ามาได้ นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นการตรึงไนโตรเจนแก๊สในอากาศเนี่ยเข้ามาในตัว โดยมันตรึงเข้ามาแล้วมันจะเปลี่ยนไปเป็น เอ็น เอช สาม เราเรียกว่าแอมโมเนีย โอเค แอมโมเนีย เอ็น เอช สาม เป็นแอมโมเนีย ต่อมาขั้นตอนที่สองเราเรียกว่า ammonification ammonification คือการที่เปลี่ยนพืชจะเปลี่ยนแอมโมเนียนะ แอมโมเนียนะครับ กลายไปเป็นแอมโมเนียมคือ เอ็น เอช สี่ โอเคนะ แอมโมเนียมนะ ซึ่งขั้นตอนนี้ก็ต้องใช้แบคทีเรียเช่นเดียวกันช่วยตรึง ต่อมา N N เราเรียกว่า nitrification nitrification คือการเปลี่ยนแอมโมเนียมให้กลายไปเป็นไนไตร ไนไตร แล้วก็เป็นไนเตรต เอ็น โอ สอง คือไนไตร เอ็น โอ สาม คือไนเตรต ต่อมา D denitrification denitrification ก็คือการเปลี่ยนไนเตรตให้กลับไปเป็นไนโตรเจนในอากาศนั่นเอง เห็นไหม เราเริ่มต้นที่ไนโตรเจนในอากาศ เราก็จบที่ไนโตรเจนในอากาศ เพราะมันก็เลยเรียกว่าเป็นวัฏจักรสารไงนะครับ ซึ่งขั้นตอนทั้งหมดในไนโตรเจน cycle ตรงนี้จะต้องใช้แบคทีเรียช่วย ถ้ามันเป็น fixation nitrogen fixation เราก็เรียกแบคทีเรียว่า nitrogen fix fixing bacteria อย่างนี้ ถ้าเรียก ถ้าอยู่ในขั้นตอน ammonification เราก็เรียกว่า ammonifying bacteria ถ้าอยู่ใน nitrification ก็เรียกว่า nitrifying bacteria อันนี้ก็ denitrifying bacteria โดยรวมแล้วมันก็จะเป็นการเปลี่ยนสารประกอบไนโตรเจนให้อยู่ในรูปต่างๆ โดยมีพืชมีแบคทีเรียเป็นตัวช่วย โอเคนะ เพราะฉะนั้นเราท่องว่าอะไร เราท่องว่าแฟนดีนะ มีแฟนต้องมีแฟนที่ดี ไนโตรเจนก็เช่นเดียวกัน ก็ต้องมีแฟนที่ดี F ย่อมาจาก fixation เปลี่ยนไนโตรเจนในอากาศให้เป็นแอมโมเนีย เอ็น เอช สาม ต่อมา ammonification ammonification นะครับ อุ้ยไปไหนแล้ว โอเค ammonification คือการเปลี่ยนแอมโมเนียเป็นแอมโมเนียม เอ็น เอช สี่ ต่อมาก็เปลี่ยนต่อ nitrification เปลี่ยนแอมโมเนียมเป็นไนไตรท์ไนเตรต denitrification เปลี่ยนไนเตรตเป็น เอ่อ ไนโตรเจนในอากาศ โอเค เพราะฉะนั้นพืชจะนำไนโตรเจนไปใช้ในรูปของไนไตรท์เป็นส่วนใหญ่ก็คือ เอ็น โอ สอง จริงไหม ไม่ใช่นะครับ พืชจะนำไนโตรเจนในรูปของไนโตรเจนในอากาศไปใช้ค่ะ ต่อมา ข้อสาม nitrification nitrification คือตัว N แฟน D ตัว N คือการเปลี่ยนแอมโมเนียม เป็นอะไรลูก เป็น เป็นไนไตรท์ เป็นไนเตรต ไม่ใช่แอมโมเนียเป็นไนโตรเจน ไม่ใช่ ตัดไปแล้วสองข้อ อ่ะ ต่อมา จบแล้ว ต่อมามาดูที่ อันนี้ไนโตรเจนจบแล้วนะ โอเคนะ ไนโตรเจนจบแล้วนะ ต่อมามาดูที่ฟอสฟอรัสกันบ้าง คือตัว P ฟอสฟอรัสคือตัว P นะครับ วัฏจักรฟอสฟอรัสเขาถามว่ากระบวนการทางธรณีไม่ใช่ปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดการหมุนเวียนฟอสฟอรัส ถูกไหม ฟอสฟอรัสนี่ออกข้อสอบไม่บ่อย เพราะฉะนั้นพี่ขอพาไปดูภาพ ภาพนี้อยู่ในคอร์สของเรา คอร์สใหญ่ของเรา นะ โดยเราจะเริ่มต้นที่ เริ่มต้นที่ตรงนี้ก็ได้ ฝนตกลงมาถูกไหมลูก น้ำมันก็จะมากัดกร่อนหินต่างๆ ทำให้มีการผุกร่อน อีพวกตะกอนหินที่มันผุกร่อนเนี่ย มันก็เป็นไง มันก็มีฟอสฟอรัสปนอยู่ แล้วมันก็จะตกลงไปในน้ำ ทำให้ในน้ำเนี่ยก็จะมีการตกตะกอนของ ของตะกอนหินต่างๆ สุดท้ายแล้วฟอสฟอรัสมันก็จะหล่นไปตกตะกอนที่พื้นดิน ถูกไหม อันนี้คือทางที่หนึ่ง คือฝนเกิดการผุกร่อนของหิน ทำให้มีการสะสมตะกอนฟอสฟอรัสที่พื้นดิน พื้นน้ำ โอเคนะ ต่อมา ทางที่สองคือพืช พืชเนี่ยเขาจะเอาฟอสฟอร์ฟอสเฟตในดินไปใช้นะครับ แล้วพอพืชตายหรือสัตว์กินพืชที่มีฟอสเฟตไปตายลงปุ๊บ แน่นอน ฟอสเฟตมันก็จะหมุนวนอยู่ในดินเนี่ยแหละ โดยมี decomposer คือผู้ย่อยสลายเป็นตัวย่อยซากพืชซากสัตว์ที่ตาย ทำให้ฟอสเฟตมันก็สะสมอยู่ในดินเนี่ยแหละ โอเคนะ ทันนะ อ่ะ เพราะฉะนั้น สองทางคือ หนึ่ง การผุกร่อนของหินของแร่ธาตุ สอง คือ พืชกับสัตว์ที่ตายแล้ว ทำให้เกิดการสะสมฟอสฟอรัสในดิน ตอนนี้ฟอสฟอรัสอยู่ที่ดินเรียบร้อย นะ หลังจากนั้นลูก ถ้าเกิดว่ามันมีกระบวนการทางธรณี เช่น แผ่นดิน แผ่นดินมันยกตัวสูงขึ้น พอแผ่นดินมันยกตัวสูงขึ้นปุ๊บ มันก็จะทำให้อีชั้นตะกอนฟอสฟอรัสที่สะสมอยู่ที่พื้นดินเนี่ย มันยกขึ้นไปถูกปะ แล้วมันก็ทำให้ไปอยู่บนหน้าดินเฉยๆ แล้วมันก็จะหมุนวนเป็นอย่างเงี้ย ฝนตกใหม่ก็ผุก่อนอีกนะครับ แผ่นดินยกตัว ฟอสฟอรัสอะไรต่างๆ มันก็ยกตัวขึ้นมาที่พื้นดิน ทำให้ฟอสฟอรัสก็หมุนวนระหว่างพื้นดินอยู่แค่ตรงนี้ โอเคนะ นะ ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจคือมันจะมีปรากฏการณ์หนึ่ง เราเรียกว่า eutrophication eutrophication คือกระบวนการที่ ยกตัวอย่างเช่นบ้านเรือน เราใช้ผงซักฟอกใช้สารซักล้างต่างๆ ล้างจาน ซักผ้า แล้วก็เทน้ำทิ้งลงแม่น้ำลำคลอง แน่นอนว่าในในสารประกอบพวกนี้มันจะมีฟอสเฟตอยู่ ฟอสฟอรัสอยู่นะครับ ฟอสฟอรัสตัวนี้ก็ตกลงไปในน้ำ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออย่างนี้ลูก ฟอสฟอรัสมันสูงขึ้น มันก็จะไปทำให้สาหร่ายหรือพืชน้ำมันโต เพราะว่าพืชน้ำก็ต้องใช้ฟอสฟอรัส ถูกไหมมันต้องกินฟอสฟอรัสเข้าไป พอพอพอฟอสฟอรัสตกลงไปในน้ำ พืชน้ำมันโต สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันก็จะโตมาปกคลุมผิวน้ำไปหมด ทีนี้เกิดอะไรขึ้น พอผิวน้ำถูกปกคลุมไปด้วยอีผักนี่ โอ้ แป๊บหนึ่งนะ พอพื้นน้ำนะคะ มันปกคลุมไปด้วย เอ่อ พืชต่างๆ เดี๋ยวพี่เข้าใหม่ก่อน พอพื้นน้ำมันปกคลุมไปด้วย เอ่อ ฟอสฟอรัส พืชต่างๆมากมาย แน่นอน ออกซิเจนที่อยู่ในอากาศ มัน มันก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปละลายน้ำได้ ถูกไหมลูก ไม่สามารถที่จะเข้าไปละลายในน้ำได้นะครับ เดี๋ยวก่อนนะ โอเคมาแล้ว พืชเนี่ยมันก็ไม่สามารถ ออกซิเจนก็ไม่สามารถเข้าไปละลายน้ำใน ละลายน้ำใน ละลายในน้ำได้ เพราะฉะนั้นน้ำก็จะเน่า สิ่งมีชีวิตก็จะตาย เพราะไม่ได้รับออกซิเจนนั่นเอง อันนี้เขาเรียกว่า eutrophication นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้เขาถามว่ากระบวนการทางธรณีไม่ใช่ปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดการหมุนเวียนฟอสฟอรัส ข้อนี้ผิด เพราะถ้าไม่มีกระบวนการทางธรณีปุ๊บ แผ่นดินไม่ยกตัวสูงขึ้น ฟอสฟอรัสก็ตกอยู่ในน้ำอย่างเดียว ก็จะไม่ได้กลับขึ้นมาบนดิน เพราะฉะนั้นการกระบวนทางธรณีนี่ถือว่ามีความสำคัญ ข้อนี้ก็เลยผิด โอเค ทันนะ ต่อมา เอ่อ สี่กับห้าเป็นเรื่องของซันไฟ ซันไฟนี่ออกข้อสอบไม่บ่อยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น เอาพี่เขียนสรุปฟอสฟอรัสให้ก่อน ก็คือสายแรกก็คือมีการผุพังของหินแร่นะ รวมถึงซากพืชซากสัตว์ที่มันตายลงนะครับ มันก็จะทำให้มีการสะสมของฟอสเฟตสะสมในดิน พอฟอสเฟตสะสมในดินปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาคือ กระบวนการอะไรอีกลูก eutrophication eutrophication เขียนยังไง โอเค eutrophication ก็เช่นเดียวกัน ก็ทำให้มีการฟอสเฟตสะสมในดินในน้ำ ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ก็จะมี เอ่อ แผ่นดินยกตัว ก็คือกระบวนการทางธรณี นะ แผ่นดินยกตัวก็จะทำให้มีการฟอสเฟตสะสมในดินเช่นเดียวกัน อ่ะ ต่อมาตัว S คือกำมะถัน S เนี่ยนะครับ ออกข้อสอบไม่บ่อย พี่ขอพาไปดูรูปเลย อย่างนี้ลูก เห็นไหม เห็นจอไหม โอเค เหมือนเดิม ใต้ดินของเรา ซากพืชซากสัตว์มันล้มตาย หินผุก่อนก็มีแร่ธาตุผุก่อน ถูกไหม มันก็เลยทำให้ตัว S ซัลเฟอร์ของเราเนี่ย สะสมลงในดิน โอเค ทันนะครับ สะสมลงในดิน หลังจากนั้น ทุกวันนี้เทคโนโลยีมันเข้ามา มีโรงงานอุตสาหกรรมมากมาย มันก็จะมีการเผาไหม้เชื้อเพลิง ซึ่งการเผาไหม้เชื้อเพลิงเนี่ย ก็ทำให้เกิดแก๊สไฮโดรเจนซัลไฟด์ได้ คือ เอช ทู เอส เอช ทู เอส ตรงนี้เนี่ยนะครับ อาจจะไปรวมตัวกันกับออกซิเจนก็ได้ เกิดเป็นกรดซัลฟิวริกก็ได้ กรดซัลฟิวริกก็ได้ โอเคนะ เอช ทู เอส รวมตัวกับน้ำ รวมตัวกับออกซิเจนต่างๆ บนบรรยากาศ กลายเป็น เอช ทู เอส โอ สี่ คือกรดซัลฟิวริก กรดซัลฟิวริกตรงนี้ถ้ามันไปรวมตัวบนเมฆก่อเป็นไอน้ำเกิดฝนขึ้นมา เราเรียกว่าฝนกรด แน่นอน อีซัลเฟอร์ตรงนี้ก็จะตกลงมานะ ตกลงมาที่พื้นดินอีก หลังจากนั้นครับ ซัลเฟอร์ตรงนี้ก็สามารถคนก็เอาไปทำอุตสาหกรรมต่อใช่ปะ ก็ขุดซัลเฟอร์ขึ้นไปทำโรงงานต่อนั่นเอง โอเค เอาไปทำเผาไหม้เชื้อเพลิงต่อนั่นเอง นอกจากนี้ก็มีภูเขาไฟระเบิดก็สามารถปล่อยซัลเฟอร์ขึ้นมาในอากาศได้อีก เพราะฉะนั้นเมื่อสิ่งมีชีวิตตายและถูกย่อยสลายในดิน จะได้ไฮโดรเจนซัลไฟด์ซึ่งพืชสามารถนำไปใช้ได้ทันที ไม่ใช่ พืชไม่สามารถนำไปใช้ได้ทันที เพราะว่าพืชจะนำเอาอะไรไปลูก พืชจะต้องมีนี่ microorganism คือเอาแต่ซัลเฟตไปใช้ คือเอาตัว S ไปใช้เท่านั้น เมื่อกี้มันคือไฮโดรเจนซัลไฟด์ใช่ไหม พืชต้องการเอาตัว S ไปใช้อย่างเดียว พืชไม่ได้เอาไฮโดรเจนซัลไฟด์ไปใช้ ข้อนี้เลยผิด ข้อห้า ซัลเฟอร์ไดออกไซด์บวกกับน้ำกลายไปเป็นกรดซัลฟิวริก ก็คือฝนกรดนั่นเอง ข้อนี้ก็เลยตอบข้อห้านั่นเอง โอเค นะครับ ทันนะ ข้อนี้เฉลยข้อห้าเป็นเรื่องวัฏจักรของสาร ถ้าน้องอ่านไม่ทันแล้วจริงๆ พี่แนะนำให้น้องจำนี่วัฏจักรไนโตรเจนอันเดียวคือแฟนดี จำไว้วัฏจักรไนโตรเจนแฟนดี โอเคนะ fixation ammonification เอ่อ nitrification denitrification เกิดอะไรขึ้นนะครับ ไปดูมาให้ดี โอเค ไปจ้ะ